สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้หรรษาภาษาไทยกับคุณครูสุนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องพยางค์และคำค่ะ พยางค์คืออะไร พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา อาจมีความหมายหรือไม่มีก็ได้ เช่นนะคะ ขะ มีหนึ่งพยางค์ไม่มีความหมาย แต่ถ้าขนมสองพยางค์มีความหมายใช่ไหมคะ ต่อไปคำล่ะ คำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมา ต้องมีความหมาย มีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้ เช่นคำว่า ภาพยนตร์หนึ่งคำมีสามพยางค์ ภาพยนตร์ หมายถึงกระบวนการบันทึกภาพแล้วนำออกฉายในลักษณะเป็นภาพเคลื่อนไหว ต่อไปเป็นตัวอย่างนะคะ ฉันเพลอ่านว่าฉันเพลมีสองพยางค์ เอกลักษณ์ อ่านว่าเอกลักษณ์มีสามพยางค์ รถจักรยาน อ่านว่ารถจักรยานมีสี่พยางค์ ปฏิบัติการ อ่านว่า ปฏิบัติการ มีสี่พยางค์ วัฒนธรรม อ่านว่า วัฒนธรรม มีสี่พยางค์ กติกา อ่านว่ากติกา มีสามพยางค์ มัญญาตอ่านว่ามัญญาตมีสองพยางค์ ปฏิเสธ อ่านว่าปฏิเสธ มีสามพยางค์ มารยาท อ่านว่ามารยาท มีสามพยางค์ ขโยกเขยก อ่านว่า ขโยกเขยก มีสี่พยางค์ สามัคคี อ่านว่าสามัคคี มีสามพยางค์ เขย่า อ่านว่าเขย่า มีสองพยางค์ สำเร็จ อ่านว่าสำเร็จ มีสองพยางค์ มณฑา อ่านว่ามณฑา มีสองพยางค์ ภาคภูมิ อ่านว่า ภาคภูมิ มีสองพยางค์นะคะ ที่เหลือนักเรียนลองไปฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำอ่านนะคะ